Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long.
สวัสดีพี่น้องเป็นทางการ SL Lifestyle มื้อนี้เห็นอากาศว่าฝนมันตกมา2 มื้อแล้ว มื้อนี้ก็สิเข้าจอป่าเห็ดป่าใกล้บ้านล่ะค่ะ แต่ว่าสิบ่อยู่โดนดอกคันบ่มีเนาะเพราะว่าฝนมันหัวก็ได้ฝนเนาะป่าก็กำลังชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยพี่น้องค่ะมาย่างป่านำกันเด้อค่ะเฮ้ยสีม่วนบ่มื้อนี้แต่ว่าสิบ่อยู่โดนดอกเพราะว่าเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตเนาะงานคอนเสิร์ตคนไทยนักร้องดังมาเนาะเอ้ยม่วนม่วนพี่น้องค่ะแต่ว่าเอเดลเฒ่าแล้วเต้นบ่ไหว <laughs> โอ้ยเบิ่งเขาเต้นนะม่วนขนาดค่ะ <laughs> ม่วนกุ๊บแล้วอยากเต้นก็อยากเต้นอยากเต้นก็อยากเต้นเนาะพี่น้องค่ะแต่ว่าเสียงเพลงมันก็คึกคักเนาะผู้เฒ่าก็อยากเต้นออกไปยึกยึกยักยักหน่อยนึงเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> กลับมาปวดหลังพี่น้องเฮ้ยบ่อยากเว้าแฟนหัวเราะก็ตาย <laughs> เอาเดี๋ยวเราเบิ่งนำกันเฮาสิได้หยังมาฝากพี่น้องบ่มื้อนี้ไปค่ะสวัสดีพี่น้องก่อนสิเข้าป่าเฮาต้องฉีดยาป้องกันไว้ก่อนเนาะพี่น้องค่ะฉีดยาฉีดยาเด้อค่ะโอ้ฉีดที่ทางป้องกันเห็บป้องกันมัดเด้อพี่น้องค่ะเห็บมัดมันเยอะเนาะเฮาก็สิฉีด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 เนาะฉีดหัวยุ่งยุ่งยุ่งเนาะก่อนเฮาสิย่างต่อเฮาก็ต้องฉีดก่อนพี่น้องค่ะย่านเด้อค่ะโอ้ฉีดได้แล้วเฮาก็ใส่กระเป๋าไว้ไปย่างป่านำกันพี่น้องค่ะโอ้ยบ่ได้เอาหมอกกระโฟนมาอีกแล้วเนาะเอาธรรมชาตินี่แหละค่ะไปพี่น้องค่ะเข้าป่าต่อค่ะ <laughs> ป่าเขาเฮานี่ละใกล้บ้านเนาะป่าอื่นก็บ่กล้าไปดอกย่านหลงป่าป่ามันหลายเด้อค่ะเมื่อประเทศเดนมาร์กนี่ก็เลยหลายคักเอ้ยสิมีเห็ดบ่เนาะพี่น้องตามจริงหม่องนี้ก็เห็ดหลายหลายเนาะสิทันได้เก็บเห็ดนำเขาบ่ปีนี้สิกลับเมืองไทย คนก็ออกกำลังกายปั่นจักรยานยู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 เลย ย่างทางอัน เขาปั่นจักรยานบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวหลบบ่ทันเขาปั่นเร็ว นั่นมาอีกแล้วคันหนึ่ง เนาะ ไปทางใดล่ะเฮา หนาไข่ๆเนาะ ได้แล้วคืออ้วนแท้มื้อนี้ Hello everyone SL Lifestyle Denmark พาเข้าป่าเห็ด Oh, I forget to say hi everybody, all my friends around the world. Today I go to the woods and looking for mushroom. โอ้ ออกเสียงถูกป่ะพี่น้อง <laughs> I training my language again นะ Try to speak little bit English. My English is very bad. <laughs> Anybody understand what I'm talking about? I talking about training speak English. <laughs> Oh, I try to training English in the wood. Just say hello to everybody around the world, all my FC, all my friends. I go to looking for the mushroom. Is anybody know? Anybody like speak <laughs> eating mushroom like me? I like it very much, <laughs> and my husband, he like too. So because next month I gonna go holiday in Thailand 3 weeks. So I don't know in that time, I don't know if I can come back and pick mushroom in the woods, because next month still have, but I'm not sure. Normally this month I already pick mushroom in Denmark. <laughs> So anyhow, now I just say hi to everybody and thank you everyone. Thank you come in to support my channel. Just try training again, walking in the woods in Denmark. <laughs> If everybody hear me, I talking. Have you see?
They get some raining this 2 day. So, ooh, I don't know what kind of mushroom, but really small. But I don't think they can eat, no? So, let's go. Looking for the good mushroom. <laughs> My tongue is not working. <laughs> I think I have to drink some more. <laughs> Okay. What is this? Oh, cannot eat. That one cannot eat. <laughs> มาเด้อพี่น้อง มาฝึกภาษาอังกฤษนำ SL เนาะ งูงูปูปูปลาปลาคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ เออ มาเด้อ ผู้เฒ่าฝึกภาษาอังกฤษใหม่เด้อพี่น้องคะ เอามาฝึกนำกันเด้อ ผู้ใดบ่เป็นก็เลย <laughs> เห็นบ่ค่ะ ป่าก็เป็นตามีเห็ดเด้พี่น้อง แต่ว่าทางนี้มันคือบ่ออก หือ ประเทศอื่นทางอื่นเขาคือได้เก็บกัน หือ เอ้ย เดี๋ยวเราอยากฮ้องไห้อีกแล้วล่ะ เข้าป่าเห็ดยามใดบ่พ้อเห็ดนี่ ปีนี้ เอ้ย คนก็หลายๆ <laughs> คนก็มาออกกำลังกายพี่น้อง เขาบ่ได้มาหาเก็บเห็ดคือ SL ดอกเนาะ ว่านำบ่ <laughs> เอาย่าง ย่าง ย่างต่อ ก็สิย่างเลาะๆ เอ๊ะ ไปทางใดล่ะ อ้อมเลาะๆ เลาะไปทางใดดี เลาะไปเลาะมาวนกลับทางเก่าเด้อ อันคันหยุดบ่ได้ดอกพี่น้อง มันหลงทางโลด เพราะว่า ไปทางไหนเนาะ เราต้องไปโน่นทางพุ้นเนาะ มันไปหันเลาะไปหันกลับทางเก่าเนาะ มันอีหยัง สงสัย เราก็ขยับเข้าไปดู เป็นตาหนามีเห็ดให้เก็บบ่ สิได้พอไปผัดไป โอ้ บ่แม่นพี่น้องคะ พอมีอีกแล้ว หมุนหมุนหมุนให้พี่น้องตาลายก่อนเนาะ <laughs> โอ้ย อันอยากไปเก็บเห็ดเมืองไทยเนาะ เห็นเพิ่นเก็บ FC หลายหลายเด้ SL ติดตามมาหลายช่องอยู่ ช่องเก็บเห็ดเนาะ ช่องเก็บเห็ด ช่องยกยอเนาะ เก็บผักเก็บหญ้า ติดตามเบิดละพี่น้องค่ะ เนาะ ไปทุกที่ที่เราชอบ <laughs> I go everywhere I like it. เออ ม่วนบ่พี่น้อง พาเข้าป่าอีกแล้ว ผู้ใดจำได้ว่าป่าเก่าคือป่าใหม่ ป่าเก่านี่แหละพี่น้องค่ะ อันห้ามคอมเมนต์มาว่า ไปแต่ป่าเก่ามันสิได้บ่เห็ด <laughs> เนาะแต่ว่าจังว่าล่ะว่ามันบ่ทันออกมันก็บ่ได้ดอกเนาะไปป่าใหม่ก็บ่มีคือกันเด้อพี่น้องเพราะว่าไปจอบมาคือกันเนาะวันหยุดไปเฉพาะ ป่าใหม่ๆก็สิได้ไปเฉพาะวันหยุดเนาะเพราะว่าแฟนเพิ่นก็สิว่างให้มื้อนึงเนาะอันพาขับรถไปเนาะอีกมื้อนึงเพิ่นก็ต้องพักเนาะเพิ่นเมื่อยงานเพิ่นเนาะ ว่า ใส่เพิ่นหลายก็เพิ่นก็จ่มเนาะ เมื่อยเนาะมาเฮ็ดงาน เอ๊ะเดี๋ยวก็สิขอมื้อเดียวเนาะให้เพิ่นพาไปเลาะเนาะแต่ว่าบ่มีค่ะพี่น้อง <laughs> อย่างทางนี้ต้องระวังเด้อนี่ทางปั่นจักรยานออกกำลังกายเพิ่นเด้อ แต่ว่าผ่านไปละมั้ง นี่สิพามาหม่องเก่านี่ไปนั่งกินน้ำอีกคือเก่าละหม่องหันเนาะ ก็วนไปวนมาแต่อยู่ชายแดนที่เราจำได้เนาะพี่น้องออกไปเมืองอันคันเห็ดมันออกเห็ดกอก็ออกเนาะอันมันลอยออกมาพักหนึ่งแล้วเนาะลอยแต่ว่าบ่หลายดอกเนาะอันมื้อนี้ก็สิเบิ่งเนินนี่คือเก่านี่คันมันออกเนาะคันมันออกกับป่าอื่นก็ออกคือกันเห็ดแต่ว่าคันมันบ่ออกก็แล้วจ้อยเด้อพี่น้องค่ะย่างมาสำนีก็เหี่ยวเมียวเหี่ยเหี่ยเหนื่อยเหนื่อยหอบหอบแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่า <laughs> เมื่อคืนก็ไปเที่ยวมา ไปปล่อยแก่ผู้เฒ่าไปปล่อยแก่นะพี่น้อง ไปโยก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 สะโพกโยกใหญ่โอ้ยบ่มีพี่น้องคะมันคือบ่มีล่ะเฮ็ดเห็นแต่เห็ดจักรยานน่ะพี่น้องเห็ดจักรยานหลายหลายอันปั้นรวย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 อยู่นี่เนาะ <laughs> โอ้ยเหี่ยแตกแล้วนี่ขนาดไม่ได้ใส่เสียนะใส่เสียธรรมดามาเนาะไม่ได้เอาแจ็คเก็ตแจ็คกัดมาอู้แมนบอลพี่น้องแมนอีหยังเห็ดเน่าบ่หินมันคืออะไร เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งมันคือหยังพี่น้องเอ๋ยโอ้มันคือเห็ดกินบ่ได้พี่น้อง <laughs> โอ้แต่มันเห็ดแต่เจ้าพี่น้องเบิ่งคือค่ะคือเห็ดตัดเตาตัดเตาเอาคือเห็ดตัดเตาสงสัยแต่งหน้าเข้าป่านี่แหละมันบ่พอเห็ด <laughs> เอาเดี๋ยวสิปรับกล้องให้เบิ่งพี่น้องค่ะ เลี้ยวแต่ไกลๆพี่น้อง ว่าถ้าแม่นดอกเห็ดตาเต่าฮะคือบ่พี่น้อง มันคืออะไร <laughs> นั่น มันคืออันอีหยังกันล่ะ มันคือเห็ดอันเห็ดอีหยังเห็ดเกือกม้า <laughs> ชมวิวทิวทัศน์ไปเด้อพี่น้อง SLC หาน้ำกินจักหน่อยก่อนเด้อผู้เฒ่าย่างเงยแล้วก็สิกินน้ำทดสอบทดสอบทดสอบไมโครโฟนก่อนเด้อพี่น้องค่ะ มันอยู่ในเป้อยู่กันเลย เอามาทดลองอีกจักเที่ยเนาะฝึกหัดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องค่ะหาน้ำกินกันเด้อค่ะ อันได้ยิน SL บ่เราก็ต้องทดสอบเนาะไมโครโฟนนี่ก็โดยเนาะต้องฝึกไว้ช่องน้อยๆเราก็ต้องฝึกฝน ฝึกฝนก็ฝึกฝนไปเรื่อย กินน้ำก็กินน้ำเต้นไปโอ้ปวดหลังขนาดนั้นพี่น้องค่ะอันไปเต้นมาเมื่อคืนเนาะเต้นแค่สามยกยกยกน้อยเดียวนึงเด้อแต่ว่ามันคือปวดหลังกระดอกกระเทศให้พี่น้องค่ะยกยกยกต้องฝึก มันบ่ค่อยได้ออกกำลังกายผู้เฒ่าเนาะกินน้ำเย็นๆให้สบายพระทัยเสียใจที่ไม่ได้เห็ดเนาะโอ้บ่มีเห็ดแฟนโทษแฟนมาฮับแล้วเนาะพี่น้องย่างออกมาพูดละอะไรล่ะย่างโค้งนึกสภาพก็นึกสภาพโค้งออกมาหาเนาะเออโค้งออกไปทางนั้นล่ะออกมาพุ่นเนาะโค้งใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้องว่าน้ำบ่พี่น้องได้ยิน SL บ่เดี๋ยวไปเปิดทดสอบกล้องเบิ่งก่อนว่ามันใส่งานได้บ่เนาะทดสอบทดสอบไมโครโฟนเด้อพี่น้อง ทดลองเมื่อยแล้วพี่น้องย่างมาบักย่างไก่ย่างหลายกะบ่พอเฮ็ดกะสิลาพี่น้องล่ะ คลิปนี้สิเอาสั้นๆเนาะเอาจะแบบจังไดล่ะพี่น้อง เอาแบบบ่ได้เฮ็ด <laughs> เอ้ยเมื่อยฮะย่างเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยฮะสิได้ลาพี่น้องล่ะเออขึ้นมาเบิ่งย่างขึ้นมาเบิ่งเนินนี่เนินมันเคยมีเห็ดลอยออกเนาะกันบ่มีก็สิปิดคลิปล่ะก็สิได้เป็นคลิปสั้นๆพาพี่น้องย่างป่าเนาะย่างป่ามาจอบเห็ดบ่จอบเห็ดอีกแล้วว่าได้เห็ดเนาะ ย่างๆคือว่าพ่อเฮ็ดจุดกูด ให้เต้นโดะเต้นโดงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฮ้องตะโกนอยู่ในป่าผู้เดียว ว่านำบ่ <laughs> เอา SL ก็สิลาพี่น้องล่ะ เนาะ ย่างเมื่อยแล้วมีแต่แบบว่าอันอิหยังกันล่ะ อันฮอยรถเขา มาตัดเนาะ เขาตัดต้นไม้หลายเฮ็ดปีนี้สิบ่ได้ออกแถวนี้เนาะต้องไปหาป่าใหม่ เนาะ ป่าที่เขาบ่ตัด แต่ว่า ก็บ่แน่คือกันเนาะ เอาย่างจักหน่อย เดี๋ยวก็ไปตัดออกเนาะพี่น้องเนาะมันยาวเนาะ สิเฮ็ดสั้นๆเนาะ คลิปนี้ คลิปมาจอบเบิ่งเห็ดอีกคือเก่าล่ะพี่น้องครั้งที่3ปีนี้2565เป็นวันเสาร์วันที่เท่าไหร่วันที่28เนาะสิงหาคม ว่านำบ่พี่น้องแต่ว่า เห็นนั่น ลางช่องเพิ่นก็บอกวันเดือนปีเนาะ SL ก็สิทดลองเบิ่งคือกันล่ะเนาะ เพราะว่าผู้ลางคนอาจจะอยากรู้เดือนไหนปีไหนเนาะพี่น้องคะนี่แม่หม่องนี่เคยอันเห็ดผึ่งออกหลายหลายจะอันเน่าทิ้งเนาะพี่น้องอันแต่ว่า SL บ่ได้ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เนี่ย เห็นบ่ค่ะข้างหลัง มุนๆมีแต่ เขาตัดทำลายเบิดแล้วเนาะเห็ดก็เลยบ่ออกเนาะ ว่านำบ่พี่น้องเห็นแต่ ฮอยรถเนาะ ไอ้นั่น เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งแม่มดเนาะพี่น้องแต่ว่า SL พาหมุนกล้องตาลายเพราะว่า SL ก็ตาลายเนาะตาลายหยังตาลายอันแนมหาดอกเห็ดพี่น้องเอาล่ะ Hello everyone. I now want to <laughs> take a long walk. Don't see anything, so I gonna go back home. I hope everyone enjoy <laughs> on the wood <laughs> with me today. โอ้ ย่างเมื่อยแล้วเนาะ อัน ย่างมาหลายหลายโลแล้วบ่พอเฮ็ดพ่อดอกพี่น้องค่ะเฮ้ยเลยตัวนี้เร็ววะ เดี๋ยวสิพากลับบ้านแล้วเด้อค่ะคลิปนี้สั้นๆนะคลิปย่างป่าเนาะย่างมาจอบเห็ดเนาะพี่น้องค่ะ ก็อยาก อันอยากเก็บเห็ดนี่ก่อนกลับเมืองไทยนี่นะก็เลยต้องมาจอบ มาจอบจักหน่อยเนาะพี่น้องค่ะจะว่ากันเด้อคลิปนี้ก็บ่มีเฮ็ดมาฝากพี่น้องเนาะเมื่อยก็เมื่อยเลตนผู้เฒ่าเอเดียวไลฟ์สไตล์เดนมาร์กนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ SL นำเด้ออันถือว่ามาย่างออกกำลังกายในป่าเนาะเฒ่าแล้วเราต้องออกกำลังกายดุๆเนาะ หันอยู่บ้านก็บ่ได้ออกกำลังกายมีแต่นั่งๆนอนๆเนาะพี่น้องว่านำบ่โดนๆไปออกไปเต้นเที่ยวปวดหลังปวดเอวเบิดพี่น้องค่ะโอ้ยผู้เฒ่าจ่มให้พี่น้อง FC ฟังอีกแล้วล่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ Bye bye everyone. Now I'm very tired walking many kilometer, many kilo, <laughs> so I gotta go back home. Thank you everyone. Thank you so much for subscribe, support me, my channel. <laughs> So happy, happy, very happy everyone support me. So thank you so much everyone. <laughs> I very tired now. I go home now. <laughs> Bye bye. ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ากิจการงานเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดเป็นยูทูบเบอร์ก็ขอให้มีคลิปปังๆลำๆมีคนติดตามหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปละค่ะคลิปนี้ สวัสดีพี่น้องไปเลยเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิได้สั้นๆเพราะว่าเอามาย่างออกกำลังกายในป่าเห็ดป่าเห็ดกับอะไรเห็ดพี่น้องเอิ้นป่าออกกำลังกายเนาะค่ะคลิปนี้ต้องขอโทษขออภัยทุกท่าน กลับบ้านละค่ะเมื่อย ปวดหลังปวดเอวไปหมดแล้วค่ะค่ะ ทำเลย จริงๆ น้องค่ะ Thank you everyone. Bye bye. See you soon.
แด